มาทุกคนฮะวันนี้มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่พี่ๆน้องๆจะเปิดร้านปลาหมึกครั้งแรกเนี่ยมีอะไรบ้างนะหลักๆนะทุกคนนะมาตามมาดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ อยากเปิดร้านแบบมืออาชีพนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ เตรียมของมาให้พี่ๆน้องๆโดยเฉพาะนะครับในการเปิดร้านนะทุกคนนะโต๊ะอุปกรณ์ทุกอย่างแนะนำให้ไปหาเองนะครับเขาแนะนำให้ไปหาเองนะครับ อย่างแรกที่ทุกท่านต้องมีเลยคือทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไรฮะ นี่ครับ นี่ เป็นตะแกรงนะครับ กับถาดปลาหมึกรองแบบนี้นะทุกคนนะรองแบบนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นถาดรองแบบนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็มีตะแกรงนะทุกคนเนาะไอ้โต๊ะตัวนี้ของผมจะใช้ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ความยาวนี่นะทุกคนนะตะแกรงนะครับตะแกรงขนาดความยาวความกว้างเท่าไหร่เราสามารถใช้ได้หมดนะทุกคนนะขอแค่มันเป็นตะแกรงแล้วมีถาดรองปลาหมึกแบบนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้ผมจะใช้ ตะแกรงสแตนเลสนะครับทุกคนฮะข้อดีของมันเลยคือเนี่ยสนิมมันไม่มีนะเมื่อก่อนผมใช้ตะแกรงเหล็กนะครับสนิมมันขึ้นบ่อยนะหาซื้อได้ที่ไหนไปดูใน Shopee นะครับน่าจะมีนะทุกคนนะนะครับที่อีกอย่างที่น่าจะมีก็จะมีนี่โถใส่น้ำหมักปลาหมึกเนาะใส่ซีอิ๊วดำนะครับผสมสีผสมอาหารนะครับ โถต่อไปก็นี่ครับเป็นโถใส่น้ำจิ้มนะครับ ที่ท่านต้องมีนะคือมีสองโถนะทุกคนเนาะแล้วอุปกรณ์หลักๆที่ต้องมีก็คือนี่นะครับทุกคนนะลองเข้ามาดูนะครับ มีมีดนะครับ มีครีมนะทุกคนนะเนี่ยครับมีผ้าเช็ดมือนะครับ มีผ้าเช็ดมือนะครับ เฮ้ย โอ้โหอาวุธตกว่ะ มีผ้าเช็ดมือนะทุกคนนะนะครับ หลักๆก็จะมีป้ายไวนิลนะครับ ทุกคนนะ ป้ายไวนิลนะครับ บนล่างนะครับสำหรับมือใหม่พี่ๆน้องๆที่ขายใหม่ๆยังไม่ทำก็ได้นะทุกคนเนาะมีแค่สองสามถาดนี่ก่อนขายก็ได้นะครับ ทุกคนนะแล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือเตานะครับ ทุกคนนะเตานะครับ สามารถใช้ได้สองแบบนะครับ ทุกคนนะเนี่ยครับ สามารถใช้ได้สองแบบนะครับ ทุกคนนะ เองไป แบบนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กนะทุกคนนะเนี่ยครับมันจะเป็นไอ้ตัวนี้มันจะแพงหน่อยนะครับ ทุกคนนะตัวนี้จะเป็นเตาสแตนเลสนะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะเกือบ สี่พัน บาทนะแต่ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ใช้แบบนี้ก็ได้ทุกคนครับเนี่ยเป็นเตาเก่าผมครับทุกท่านนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเตาเล็กๆแบบนี้ทุกคนครับเนี่ยครับนี่นี่ครับ เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ทุกคนครับนี่ <coughs> เนี่ยครับพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากเปิดร้านก็ลอง หาซื้ออุปกรณ์ตามที่ผมบอกดูนะทุกคนเนาะก็จะมีนะครับถาดรองนะครับ มีตะแกรงนะทุกคนนะมีตะแกรงมีถังนะครับ ถังน้ำหมักถังปลาหมึกเนาะตะกร้าไว้ให้ลูกค้าหยิบปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นเขียงนะครับเนาะมีดนะครับกรรไกรนะครับ ไว้หั่นปลาหมึกเนาะแล้วไปเป็นครีมนะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นเตาถ่านแบบนี้นะครับสำหรับผมนะครับ ทุกคนฮะ นะครับ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ทุกคนเนาะป้ายไวนิลขนาดความยาวเท่าไหร่ท่านก็เอาตามโต๊ะของท่านได้เลยนะครับเนาะความยาวของป้ายไวนิลเท่าขนาดโต๊ะเลยสมมุติว่าโต๊ะท่านเมตรแปดสิบเนี่ยก็ไปบอกร้านทำป้ายไวนิลนะครับมันมีทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับทุกท่านก็ไปบอกว่าพี่หนูจะทำป้ายไวนิลเนี่ยเท่าขนาดโต๊ะเลยค่ะเมตรแปดสิบก็ทำเมตรแปดสิบเท่านั้นเนาะความกว้างสูงแล้วแต่ทุกท่านนะครับเนาะที่จะเป็นคนกำหนดนะครับโดยรวมอุปกรณ์การขายมันก็มีแค่นี้นะครับทุกคนฮะมีไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนนะแค่นี้ท่านก็สามารถเอาไปประกอบร้านขายปลาหมึกย่างได้แล้วทุกคนฮะเนี่ยครับ นี่ แค่นี้ครับทุกคน